สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเชคแชมป์มอเตอร์ Channel เนาะวันนี้นะคะแบบจะมีการปล่อยรถนะคะล็อตที่ใหญ่ที่สุด ตั้งแต่เดือนนี้นะ ของเดือนนี้นะคะ ทั้งหมด 7 คัน และปิดจ็อบดอกเบี้ย 5 บาท เดือนสิงหาคม 63 นะคะ นี่เลย 7 คัน เดี๋ยวไปดูกัน
นี่ เป็นวิกเตอร์หมดเลยเนาะ
เป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมดนะคะ เป็น HINO วิคเตอร์ ต่างกันแค่แรงนะคะ มี 38 อยู่ 3 คัน 344 มีอยู่ 4 คัน เนาะ
เก็บงานให้เรียบร้อยเลี่ยมๆทุกคัน
คละปีกันไปนะคะ คละปีกันไปเนาะ
นี่ครับสภาพแบบนี้เลย ตัวนี้เราแปลงหน้าเป็นนีโอทั้งหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
เสริมหล่อด้วยการใส่ชายล่างให้นะครับ
ทุกคันนะ
นี่ดูมาดูเป็นคันๆไปนี่ครับ
เดี๋ยวไปดูคันแรกกันก่อน
นี่คันนี้
อันนี้ เราเคยรีวิว มันจะเป็นอะไรนะแผงหน้าตรงนี้นะ
เป็นโครเมียม
โครเมียม
นะ
เราก็แปลงให้มันเป็นตัวนีโอเรียบร้อยนะคะ
เพิ่มความหล่อนะ
นี่ไหนล่ะ
ใส่ให้สวยๆและหล่อกันทุกคัน นะครับนี่ ดูด้านหลังครับเก็บสนิม นี่นะครับ
เก็บความเรียบร้อยนะคะ
เก็บสีดำนิดหน่อยนะครับ รถสภาพพร้อมใช้ทุกคันนะครับ
อันนี้เป็นตัว344ตัวนี้34
344
แล้วก็ตัวนี้จะเป็น380นะคะ380อันนี้ก็
ปีก็ปนๆกันไปนะ
ตั้งแต่ปี59จนถึง61นะคะ
รถปีคนกันไป
ราคากันไป
เป็นล็อตใหญ่ที่สุด สำหรับเดือนนี้นะ
ได้แล้วก็คันนี้344แรงนะคะ
นี่สวยกันทุกคัน สภาพเก็บให้เดิมที่สุดนะ
คันนี้ที่แปมเคยรีวิวไว้เนาะ380นะคะ ไปแล้วนะ อยู่คู่กับล็อตนี้ทั้งล็อตเลย
สวยที่สุดแล้วเนี่ยสีเขียว
เด่นมากก็อยู่ที่คันตรงกลางเลย
ใช่ มีคันนี้คันเดียวที่เหลือเป็นหัวขาวเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ
หัวขาวหมดเลย
ต่อคันนี้38ค่ะ380แรง
อันนี้ก็มีชุดแต่งติดมากับรถนะเราไม่ถอดนะ ชุดไฟฝาครอบไฟเลี้ยวข้างนะครับ
แล้วก็2คันนี้จะเป็น344แรงนะคะ
คันนี้ก็สวยนะ เนี่ยคันนี้ มี ฝาครอบบันได
คันนี้ปี61นะ
แล้วก็ฝาครอบ ซุ้มล้อนะ นี่นะครับ
ชุดแต่งเดิม
ติดมากับรถเลย 3 4 ทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็รอเวลาออกนะ
รอเลิกค่ะ รอเลิกงามยามดีของ ชุดนี้ทั้งชุด7คัน
วันนี้ก็วันที่
31 สิงหา
30
63นะคะ เป็นการปล่อยรถที่เยอะที่สุดแล้ว ในบรรดาเดือนนี้นะ
เรามาเจอกันอีกทีนะครับตอน
เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนปล่อยรถออกเนาะ
ครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวไปก่อน
Sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only.
ต่อไปนะคะก็จะเป็นการส่งมอบแล้วก็ออกรถอย่างจริงจังแล้วเนาะ เดี๋ยวรอชมกัน
ตอนนี้ ครับตอนนี้สตาร์ทกันหมดแล้ว
สตาร์ทกันทุกคันแล้วนะคะ ตอนนี้
ขับรถแกขึ้นหมดแล้วนะครับตอนนี้ เลิกดีแล้วครับตอนนี้วันนี้
แดดกำลังดีด้วยนะวันนี้อากาศดี
ใช่มากครับตัวนี้โอ้ร้อนมากวันนี้
<laughs>
ร้อนมากวันนี้ปกตินี่ตกนะฝนตกกับทุกวันนะ
ตกกับทุกวันแต่ตกกับเราแค่แป๊บเดียวไง
ครับ
เราจะเริ่มทยอยออกทีละคันทีละคันนะคะ เป็นการปล่อยที่แบบสวยงามนะแบบค่อยๆไปทีละคันทีละคันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ หล่อๆทุกคันนะบางฝุ่นเช็คแชมป์ <laughs> ตอนแรกคนขับมานี่ก็แย่งกันแล้วแย่งขับกันแล้ว
ใช่แต่มีคนนึงนะที่แบบ มาดูก่อนแล้วก็จองก่อนเพื่อน
ไม่เป็นคันสีเขียวแน่นอน
ไม่ใช่คันที่สองฝั่งนู้นอ่ะ
อ๋อ
ก็เดี๋ยว ก็ลูกค้าเจ้านี้นะคะก็ขอบคุณมากเลยเนาะสำหรับลูกค้าที่ อยู่จังหวัดอะไรนะกทมนะคะกรุงเทพนะคะก็ขอให้กิจการนะคะเฮงๆรวยๆมีงานเข้า เต็มไม้เต็มมือเนาะหอมเงินเต็มกระเป๋าแล้วกันนะคะ
พอดีลูกค้าเจ้านี้นะแก ไม่ขอออกสื่อ
ไม่ขอ ออกสื่อเนาะเราก็ขอพูดแค่นี้พอแล้วกันนะคะ
<laughs> มาดูรถกันเลยท่านี้
ไปแล้วเดี๋ยวจะออกแล้วนะคะ คันไหนออกก่อนเนี่ย
แกกำลังเทสรถครับ
อย่าลืมเทสแตรนะ
วันนี้ก็ปล่อย
เมื่อเช้าเมื่อช่วงสายๆใช่
หัว ลาก7 คัน แล้วก็หัวลากคู่กับหางอีก
ใช่กับหางก้างปลาชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่ง นะครับ เป็นลูกค้าเก่าเราเหมือนกันแกมาเอา ไปชุดนี้ชุดที่3แล้ว
ชุดที่สามใช่ค่ะ
นะครับ500 เอ้ย440ตัวนี้ก็ ติดจอง 2 คันแล้ว
จองไว้ทั้งคู่นะคะ คือจองทั้งสองคันแต่ว่ายังไม่ได้เอาป้ายจองไปติดให้เลย
นะ หล่อเลยหล่อเลย
ใครออกก่อนคะ ใครออกก่อนใครออกก่อนใครออกก่อนไหม
ถ้าขับ เป็นขบวนไปนี่น่าจะสวยนะผมว่านะ เป็นขบวนมันรถใหม่นะรถใหม่ป้ายแดง อุปกรณ์เราใส่ให้ครบหมดทุกคันนะครับ ได้เวลานะครับตอนนี้ก็ประมาณเกือบบ่ายสองนะครับ แดดจะแรงหน่อย
บ่ายสอง
บ่ายสองนะครับ <laughs> จ่อกันแล้วก็ลืม
ลืมเอาขอนไม้ออก
<laughs> เหยียบกัน กระเด็นกระดอนอะไรทีเดียวนะครับ ใกล้ถึงเวลาแล้วนะวันนี้
ได้เวลานะคะบ่ายสองพอดี
ก็เป็นวันสุดท้ายของโปรโมชั่น
ดอกเบี้ย5 บาท
5 บาทนะ นี่คันนี้
แต่ดีมากเลย
<laughs> ตกใจไปเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไปแล้วครับคันแรก
เฮงๆรวยๆกันทุกคนเลย
แหมใจดังเพื่อนอะไรคันนี้ นี่คุณเช็คแชมป์นะครับรอกันทุกคัน นะครับตอนนี้ คันที่สองกำลังจะไปครับตอนนี้
แล้ว เดี๋ยวรอเช็คอีกสักแป๊บหนึ่ง โอเคหรือยัง กดเบรกไม่ได้กดเบรกไม่ได้
โอ้ยไม่ได้ <laughs> ดึงขึ้นนะดึงขึ้นแล้วก็ลง
ดึงขึ้นดึงขึ้นแล้วก็เอาลง
ดึงขึ้น
โอเค
ครับ
ไม่ลง
<laughs> เอาไม่ได้ครับ มา
ดูก่อนมันอยู่ตรงไหนนะ
เนี่ย
โอ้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 
กดหัวหนึ่งแล้วก็ลง
เมื่อกี้ผมดึงตัวนี้อย่างเดียว
ครับผม
โอเคเรียบร้อยนะคะ
ทุกคันเราก็
เฮงๆรวยๆค่ะ
มีพระประจำรถทุกคันนะครับหลวงพ่อทันใจนะครับแล้วก็ ดอกไม้ พวงมาลัยหน้ารถทุกคันนะครับตรงนี้
ดอกไม้พวงมาลัยลูกค่ะ
ให้ลูกค้านะครับ ไปแล้วครับคันที่สอง
อันที่สองตามไปแล้วนะคะ
บางคันก็เป็นแต่ด่วนนะครับ
ได้
วันนี้คันนี้ <laughs> เหยียบขอนไปแล้ว
เหยียบขอนไม้ไปแล้วเรียบร้อย ไม่เป็นไรไปเลยค่ะไปเลย
ไปครับออกกันแล้วทีนี้
ไปเลยค่ะขอบคุณค่ะเฮงๆรวยๆกันทุกคนจ้าขอบคุณค่ะ ไปเลยไปเลย
นะครับไปแล้ว
ตามกันไปแบบติดๆเลยนะ
รถก็หล่อครับคนขับก็หล่อกันทุกคนครับ
หล่อกันทุกคนนะคะ
<laughs> นะครับ
นี่มันไล่ออกเว้ย ไล่ออกกันเลยอ่ะ
ใช่ไล่ออกกัน
สวยดีเนาะ
สวยดีครับนี่
เฮงๆรวยๆค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
หล่อๆกันทุกคันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้
อย่าลืมบีบแตรให้หนูหน่อย
<laughs> เตอร์ออกไปนี้ชุดนี้โล่งเลย
โล่งมากเลยนะคะก็สำหรับนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่หาหัวลากนะคะพร้อมวิ่งงานพร้อมใช้งานเนาะก็สามารถนะคะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลได้ที่แปมและพี่ทิพย์เนาะหรือไม่นะคะก็แวะเข้ามาชมรถได้เลยนะคะที่เชคแชมป์มอเตอร์สาขาระยองเนาะฝากกดไลค์นะคะกด Subscribe ให้แปมด้วยเนาะสวัสดีค่ะ
ครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย